渚の凛、嫌い。
もみちも散らまく惜しみ。
ここか。
สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงตัวละคร Nahida เก่งแล้วก็เทพขนาดไหนกันเนาะ ซึ่งตัวละคร Nahida เนี่ยก็จะเป็นตัวละครฮะ rerun กลับเข้ามาแล้วนะฮะใน patch 3.6 อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Nahida กันเลยฮะว่า Nahida เนี่ยจะเก่งขนาดไหนฮะแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่มี Nahida อยู่แล้วหรือว่าจะเปิด Nahida ฮะแน่ๆแล้วอยากจะเปิดเพิ่มฮะจะเปิดกลุ่มดาวเพิ่มหรือว่าจะเปิดอาวุธดีนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบฮะให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนฮะแล้วก็สุดท้ายท้ายคลิปเนี่ยจะมีการไกด์ด้วยแนวทางการเล่นของตัวละคร Nahida เล่นแบบไหนลงทีมอะไรได้บ้างฮะแล้วก็จะมีแนวทางการปั้นด้วยปั้นไปสายไหนดีใส่อาวุธใส่ artifact อะไรได้บ้างฮะเรียกได้ว่าเป็น mini guide ครบจบเลยในคลิปนี้คลิปเดียวฮะเป็นแบบฉบับอัปเดตด้วยล่าสุดฮะณ patch 3.6 เลยนั่นเองเนาะเหมือนเดิมเลยฮะเพื่อการเสียเวลาผมจะพาไปดูกันที่ความเก่งกาจของตัวละคร Nahida กันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับในส่วนทางด้านความเก่งกาจของตัวละคร Nahida นะฮะผมบอกเลยว่าตัวละคร Nahida เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครฮะที่เก่งแล้วก็ OP ที่สุดเลยในเกม Genshin ก็ว่าได้ฮะเนื่องจากตัวละคร Nahida เนี่ยตำแหน่งของเขาฮะจะมาเป็นทางด้านของตัวละครธาตุไม้ฮะแล้วก็เป็นทางด้านของตัวละคร sup DPS ด้วยฮะที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วฮะเพราะว่า Nahida เนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆในทีมที่เน้นไปทาง combo ธาตุไม้นะฮะครบเครื่องมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแปะธาตุฮะที่แปะได้ค่อนข้างนานแล้วก็ง่ายมากๆฮะการแถม damage ฮะที่ค่อนข้างแรงมากเหมือนกันสำหรับตัวละคร Nahida ฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยฮะมีการ buff damage ด้วย buff damage ได้ buff ชำนาญธาตุได้ฮะแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ใช้ตัวละคร Nahida ฮะถืออาวุธทางด้านของสื่อเวท Prototype Amber เนี่ย Nahida ฮะก็สามารถฮิวได้ด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องมากฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยฮะที่ไม่พูดไม่ได้ฮะสำหรับตัวละคร Nahida เนี่ยนั่นก็คือการเล่นฮะหรือว่า gameplay เนี่ยของตัวละคร Nahida มันเล่นง่ายมากฮะทำให้เพื่อนๆทุกคนฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นในมือถือ เล่นใน iPad หรือว่าคนที่เล่นไม่เก่งมากเนี่ยสามารถเล่นตัวละคร Nahida ฮะแล้วสามารถแสดงศักยภาพของตัวละครมาได้อย่างเต็มที่เลยฮะ cooldown เนี่ยมันค่อนข้างสั้นฮะแล้วก็การแปะมาเนี่ยมันค่อนข้างอยู่นานอยู่ยาว และการแปะมาเนี่ยมันเป็นการแปะ mark ฮะไปที่ตัวละครศัตรูเลย เพราะฉะนั้นฮะศัตรูเนี่ยจะหนีจะแว้นจะไม่ได้แพ็กมอนหรืออะไรก็ตามฮะมันก็จะโดนอยู่ดีเพราะ Nahida เนี่ยมีทางด้านของ skill link เนาะแล้วก็ต่อไปฮะ skill ulti ของ Nahida เนี่ยก็ใช้งานง่ายเหมือนกันฮะกด ulti ทีนึง Nahida ก็จะกางโดมเพื่อ buff เนาะซึ่งการ buff ของตัวละคร Nahida เนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วก็ buff เยอะมากฮะแล้วก็วงเนี่ยมันใหญ่มากใหญ่มหาศาลเลยฮะเรียกได้ว่าเป็น ulti ที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วในเกม Genshin ก็ว่าได้ฮะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยต้องการจะเล่นฮะ combo อะไรก็ตามฮะที่เกี่ยวกับธาตุไม้ สามารถฮะใส่ Nahida ไปได้ทุกตี้ทุกทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นตี้มะเฟืองฮะของ Nilou เป็นมะเฟืองพิเศษเนี่ย Nahida ก็เล่นได้ฮะหรือจะเป็นมะเฟือง Hyperbloom Nahida ก็เล่นได้เช่นเดียวกันมะเฟืองเบอร์เจียนก็เล่นได้ฮะหรือว่าไม่เล่นมะเฟืองฮะเล่นเป็นทางด้านของไม้กับไฟฟ้า ตัวละคร damage เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้า อย่างเช่นเล่นไปไซโนเล่นเป็นฟิตยาเอะอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งเล่นคู่กันฮะเป็นทีมเทพอย่างเช่นไรเดน Nahida ก็ยังคงเล่นได้ด้วย หรือว่าจะเป็นทีม 2 ไม้ฮะที่ตัวละคร damage เนี่ยเป็นตัวละครธาตุไม้ อย่างเช่นพี่แต้มหรือว่าพี่ติ๊กเนี่ย Nahida ก็สามารถใช้งานได้ เช่นเดียวกัน เอาไว้ง่ายฮะเรียกได้ว่าทุก combo ธาตุฮะที่เกี่ยวกับธาตุไม้ Nahida ฮะใส่เข้าไปช่วยยกระดับทีมได้เยอะและก็ดีมากๆ Nahida ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองเนาะสำหรับตัวละคร Nahida เนี่ยเราสามารถเล่นได้ฮะค่อนข้างหลากหลายสายเลย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ที่ 2 สายหลักๆ ที่ผมเห็นคนเขาเล่นกันนะฮะก็คือเป็นทางด้านของสาย full sup เนาะ full EM ไปเลยฮะและก็สายที่มี EM ติดด้วย แล้วก็เล่น Nahida ฮะเอา damage ด้วยฮะผมจึงค่อนข้างเชียร์ไปสาย full EM ซะมากกว่านะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย Nahida ฮะเขามีพรสวรรค์อยู่เนาะนั่นก็คือพรสวรรค์อันนี้ฮะที่จะทำให้ค่าชำนาญธาตุเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งมีเยอะฮะ Nahida เนี่ยมันก็จะ buff แรงด้วย ก็คือถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยมีชำนาญธาตุฮะ1,000 เพื่อนๆจะสามารถฮะ buff ได้ 250 หน่วยชำนาญธาตุฮะพรสวรรค์เนี่ยมี 2 อันเลยฮะอีกอันนึงเนี่ย buff ตัวละคร Nahida เองฮะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยมี EM 1,000นะฮะมันก็จะ buff ได้สูงสุดเนาะโบนัสเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้น 80% เลย แล้วก็อัตรา crit 24%ด้วย อันนี้เลยฮะคือเหตุผลฮะทำไมผมถึงค่อนข้างเชียร์ให้ Nahida ไปสาย Full EM เลยจะค่อนข้างเหมาะสมที่สุดฮะการ balance stat ก็เป็นประมาณนี้เลยฮะหาเป็นทางด้านของ EM ฮะให้ใกล้พันที่สุดเลยเท่าที่จะเป็นไปได้ฮะแนะนำว่าคนมี crit rate ประมาณ 40% เนาะ crit damage สัก100ก็อยู่เลยฮะพลังงานเนี่ย120 130 ก็เพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับทางด้านอาวุธของตัวละคร Nahida ฮะแน่นอนฮะดีที่สุดเลยก็คืออาวุธประจำตัวนั่นเองฮะให้เป็นค่าชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็สำหรับอาวุธ4ดาวฮะเชียร์เป็นทางด้านของสมุด Sacrificial ฮะที่ให้ค่าชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะและก็สมุดอีกหนึ่งเล่มฮะที่ใช้งานได้ดีไม่แพ้กันเลยฮะก็คือสมุด3ดาว Magic Guide นั่นเองฮะอันนี้ก็ให้ค่าชำนาญธาตุเหมือนกันแถมออฟรองเนี่ยใครที่เล่น Nahida ฮะที่เล่น combo กับไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วน Artifact ฮะผมจะแนะนำไปที่เซต4 ดีบูดเลยจะค่อนข้างครอบคลุมฮะแล้วก็สามารถไปได้ทุกตี้ทุกรูปแบบเลยฮะค่อนข้างครบเครื่องที่สุดเลยสำหรับเซต4ดีบูดอันนี้ฮะสำหรับช่องนาฬิกาฮะผมจะใส่ไปทางด้านของชำนาญธาตุฮะถ้วยก็เป็นชำนาญธาตุฮะส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยใครที่ทางด้าน EM หรือว่าค่าชำนาญธาตุเนี่ยยังไม่เยอะมากยังไม่900กว่าหรือว่ายังไม่ใกล้ 1,000 เนี่ยให้ใส่เป็นทางด้านของค่าชำนาญธาตุฮะเพิ่ม EM เข้าไปเลยส่วนใครที่ EM เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วฮะประมาณ 800-900 แบบผมเนี่ยก็สามารถโยกมาใส่เนาะเป็นทางด้านของหัวเนี่ยเป็น crit rate ได้หรือว่าเป็น crit damage ได้ตามค่าที่ขาดนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับออฟรองนะฮะก็ให้เน้นหาไปที่ทางด้านของค่าชำนาญธาตุฮะค่า crit rate ค่า crit damage แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานประมาณนี้นั่นเองเนาะ skill ตัวละคร Nahida ฮะผมจะเชียร์ up ไปที่2 skill เลยก็คือ skill ธาตุกับ skill ulti ฮะ skill ธาตุเนี่ยเราจะทำ damage ฮะที่ตัวละคร Nahida ได้รุนแรงยิ่งขึ้นด้วยฮะแล้วก็ skill ulti เนี่ยยิ่ง up ไปฮะมันจะยิ่งเพิ่ม buff ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญมากๆฮะส่วน skill 1เนี่ยใครที่ไม่อวยไม่ได้ใช้ทำอะไรฮะก็ up ไว้แค่เลเวล1ก็เพียงพอแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับในส่วนการแนะนำทีมของตัวละคร Nahida ฮะเรียกได้ว่า Nahida เนี่ยสามารถไปได้ทุกตี้เลยที่เกี่ยวกับ combo ธาตุไม้เรียกได้ว่าไปได้หมดเลยทุกตี้ทุกรูปแบบขอแค่ตี้นั้นเนี่ยเน้นเป็นทางด้านของ combo ที่เกี่ยวกับธาตุไม้ฮะคือสามารถใช้งานได้หมดเลยตัวละคร Nahida ฮะค่อนข้างเล่นได้ทุกตี้แล้วก็ครบเครื่องมากๆเลยเนาะตัวละครตัวนี้นะฮะแล้วก็สลับต่อมานะฮะมาอยู่กันที่หัวข้อสุดท้ายกันแล้วฮะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าใครจะเปิดเนี่ยแนะนำเปิดกลุ่มดาวเพิ่มหรือว่าอาวุธประจำตัวดีฮะผมแน่นอนฮะผมจะเชียร์ไปที่ทางด้านของกลุ่มดาวก่อนฮะแล้วก็กลุ่มดาวที่ผมจะเชียร์เนี่ยเชียร์ไปที่ C2 ฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า C2 ของตัวละคร Nahida เนี่ยมันโหดขึ้นแบบมหาศาลเลยฮะมันจะ buff ฮะ damage พวกมะเฟืองเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถ cri ได้ยกตัวอย่างเช่นมะเฟืองของเพื่อนๆฮะทำปกติอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่า 30,000 กว่าฮะพอมัน cri ถึงเนี่ยมะเฟืองเพื่อนๆฮะสามารถเด้งขึ้นไปได้ 70,000 80,000 90,000 ได้ถึงนั่นเลยฮะเรียกได้ว่าจะแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยหรือแม้กระทั่งฮะตัวละครถ้าเกิดเอาไปเล่นฮะกับธาตุไฟฟ้าเป็นทางด้านของ combo ปลุกเร้าบีบอัดแพร่ขยายเนี่ยก็ยังคงสามารถฮะลดเกราะป้องกันของศัตรูลงได้ 30% ถือว่าเยอะมากๆฮะตรงนี้คือเพิ่ม damage ให้ทีมได้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้น C2 ของตัวละคร Nahida เนี่ยค่อนข้างแนะนำมากเลย ส่วนใครที่มีงบน้อยหรือว่างบไม่ถึงเนี่ยก็สามารถค่อยๆเปิดได้ฮะ C1 ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ถือว่าได้ใช้ แต่อาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะ คุ้มค่าจริงๆเนี่ยอยู่ที่ C2 เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีงบเนี่ยอาจจะเก็บไว้ก่อนไว้เปิดทีเดียวก็ได้ หรือจะเปิดมาดาว1ก่อนแบบผมฮะแล้วค่อยมาต่อดาว2ตอนเจอ Nahida อีกรอบนึงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ และก็สำหรับทางด้านอาวุธเนี่ยที่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ากลุ่มดาวของ Nahida เนี่ยค่อนข้างขี้โกงจริง แล้วก็อาวุธประจำตัวของตัวละคร Nahida เนี่ยมันมีอันอื่นทดแทนได้ค่อนข้างดีแล้วฮะ อย่างเช่นเป็นทางด้านของ Sacrificial เนี่ยก็สามารถใช้งานแทนได้เช่นเดียวกัน หรือใครใช้สมุด3ดาวอย่าง Magic Guide เนี่ยผมมองว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วฮะ เอางบเนี่ยไปกด C ของตัวละคร Nahida ฮะจะค่อนข้างคุ้มค่ากว่าด้วยนั่นเองเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนิดนึงฮะ ใครที่เป็นสายฟรีงบน้อยมากๆ ไม่ค่อยเติมเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าเปิด Nahida ฮะ มาแค่1ตัวตัวเดียว C0 ฮะ แค่นี้ก็เรียกได้ว่าปีศาจฮะ โหดมากๆแล้วสำหรับตัวละคร Nahida เนาะ แล้วก็เก็บงบฮะ หรือว่าเก็บเพชรเนี่ยที่มีเนี่ยไม่ต้องกด C Nahida ก็ได้ ไม่ต้องกดประจำตัวก็ได้ฮะ ใช้แค่อาวุธ3ดาว หรือว่า4ดาวเนี่ย และเก็บงบฮะ ไปกดตัวละครเอามา combo กับ Nahida ก็จะค่อนข้างคุ้มค่ากว่านั่นเองเนาะ อย่างเช่นเราเอาไปเปิดฮะทางด้านตัวละคร Nilou เป็นนักเฟิร์มพิเศษฮะ เล่นคู่ Nahida ไปเปิดพี่แต้มมาเล่นคู่ Nahida หรือว่าเป็นพี่ติ๊กก็ได้ หรือจะเป็นไซโน่ก็ได้ หรือจะเป็นตัวละครอื่นๆฮะที่เอามาเล่นคู่กับ Nahida เนี่ย ก็จะสามารถฮะมีตัวเลือกในการจัดทีมมากยิ่งขึ้นฮะ ก็จะค่อนข้างแนะนำไปทางนั้นมากกว่าสำหรับใครที่เป็นสายเติมน้อยจริงๆ หรือว่าสายฟรีจริงๆเนี่ย แบบนั้นจะคุ้มค่ากว่านั่นเองเนาะโอเควันนี้ก็จบไปแล้วฮะสำหรับตัวละคร Nahida ในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าฮะสรุปคร่าวๆเลยสำหรับตัวละคร Nahida ฮะผมมองว่าเป็นหนึ่งในตัวละครฮะที่เก่งแล้วก็ OP ที่สุดเลยในเกม Genshin ก็ว่าได้ฮะเพราะว่าตัวละคร Nahida เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆฮะกับธาตุไม้ฮะคือแปะธาตุไม้ก็ได้ gen พลังงานก็ได้เสริม damage ก็ทำได้ buff ก็ทำได้ฮะแถมถ้าตัวละคร Nahida เนี่ยเป็นเสือเวทเนาะเอาไปถือแอมเบอร์ก็ยังคงสามารถ heal ได้ด้วยค่อนข้างครบเครื่องมากเลยได้ว่า combo ทุกอย่างฮะที่เกี่ยวกับธาตุไม้เล่นกับธาตุไม้เนี่ยใช้ตัวละคร Nahida คือได้หมดเลยฮะแล้วก็ตัวละคร Nahida เนี่ยสำคัญเลยฮะเป็นตัวละครที่เล่นได้ใครก็เล่นได้ฮะแล้วก็เล่นง่ายด้วยเพราะว่าแค่กด skill ธาตุหมุนรอบตัวเสร็จปุ๊บ ulti ก็คือจบแล้ว skill เนี่ยอยู่นานใช้งานได้ง่ายแล้วก็ไกลมากกว้างมากฮะเพราะฉะนั้นทำให้ตัวละคร Nahida เนี่ยสามารถเข้าถึงทุกคนได้ง่ายฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นมือถือคนที่เล่นเกมไม่เก่งเนี่ยก็สามารถใช้งาน Nahida ได้ เต็มศักยภาพอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ทีมของตัวละคร Nahida ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะไปได้ทุกตีเลยที่เกี่ยวกับตัวละครธาตุไม้ไปได้ครบเลยฮะและการปั้นของตัวละคร Nahida เนี่ยปั้นไม่ยากด้วยไปสายชำนาญธาตุล้วนฮะใส่เซตเป็น4ไม้ฮะเน้นไปที่ชำนาญธาตุให้เยอะที่สุดฮะ 1,000 ได้จะดีมากมี crit rate สัก40 crit damage สัก100ไม่ถึง100ก็ไม่เป็นไรฮะมีพลังงานสัก120 130ไว้กด ulti เท่านี้เองก็จบแล้วฮะอาวุธเนี่ยสายฟรีชื่นชอบมากเลยฮะเพราะว่าสามารถใช้ฮะอาวุธ4ดาวเป็นทางด้านของ Sacrificial ได้เหมือนกันหรือสมุด3ดาวเนี่ยเป็นทางด้านของ Magic Guide ฮะก็สามารถใช้งานได้ดีไม่แพ้สมุด5ดาวเลยนะฮะคร่าวๆสำหรับตัวละคร Nahida ก็เป็นประมาณนี้เนาะส่วนใครที่คิดจะเปิดกลุ่มดาวหรือว่าจะเปิดตัวละคร Nahida เพิ่มฮะผมค่อนข้างเชียร์ไปที่กลุ่มดาวที่ C2 Nahida จะโหดและก็เก่งมากๆเลยฮะแล้วก็ใครที่งบน้อยมากๆฮะไม่ต้องกดอะไรเลยกด Nahida C0 ตัวเดียวแล้วก็ไปลงกับตัวละครที่เอามา combo กับตัวละคร Nahida อย่างเช่นเอาไปลงกับ Nilou ไปลงกับทางด้านของพี่แต้มไซโน่อะไรประมาณนี้นั่นเองฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะเหมือนเดิมนะฮะใครมีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยฮะสุดท้ายฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็ลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดกันใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย